ฟังคนนี้ดีกว่าอดีตบิ๊กสรพค่ะพลเอกนันทเดชเมฆสวัสดิ์
อืม
โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไปขาก็สั่นไป คุณนันทเดชแยกเป็นข้อข้อหนึ่งคือทุกวันนี้ประชาชนรากหญ้ากำลังจนตรอกปัญหาเศรษฐกิจทับถมลงมาเพราะช่วง1 ปีที่ผ่านมาท่านใช้คำว่ารัฐบาลของคุณทักษิณนะไม่พูดแล้วว่ารัฐบาลของอุ๊งอิ๊งหรือรัฐบาลของเศรษฐาคุณนันทเดชชี้ธงไปเลยว่านี่คือรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ได้ลงมาแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนเลยนายกคนแรกเอาแต่เที่ยวต่างประเทศเก็บเงินรวมไว้ทำดิจิตอลเงินลงทุนชะลอตัวคนก็จนลงตามไปด้วยส่วนนายกคนที่สองเอาแต่ทำ
อืม อืม
mini heart ไม่ยอมพูดไม่ยอมจารอฟังแต่พ่อคนเดียวปล่อยให้คนจนยิ่งจนตรอกมากขึ้นก็มองไม่เห็นอนาคต 2เมื่อคนจนมากขึ้นไม่มีอันจะกินก็ต้องทำทุกอย่างให้ได้มาซึ่งเงินแม้จะรู้ไม่ดีหรือขายชาติก็ต้องทำดังนั้นความสนใจต่อปัญหาส่วนรวมของชาติของคนกลุ่มนี้
อืม
ที่กำลังจนลงจนลงก็หมดไป ไอ้พวกนักการเมืองสีเทาสบายตัวเลยแต่ลืมคิดไปว่าถึงจะสบายแต่ก็ยังสบายไม่หมดทั้งตัวเพราะกติกาที่เข้มงวดของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงยังคงอยู่และคนยากจนเหล่านั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาก็ยังเป็นเงินไทย
อืม อืม
เงินบาทที่แจกไปเขาก็รู้ว่าที่สุดเนี่ย พวกเขาต้องใช้หนี้ใช้ดอกเบี้ยอย่างไม่รู้จักจบซึ่งเคยเกิดมาแล้วก็ไม่เคยจำ
ค่ะ
3. วันนี้รัฐบาลจึงควรทุ่มเททุกนาทีกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพื่อคนทั้งประเทศดีกว่าไปแก้รัฐธรรมนูญทางกลับกันอาจดึงพรรคร่วมรัฐบาลตกนรกตามไปด้วยก็ต้องรอดูว่าจะมีพรรคร่วมรู้สึกตัวไหมเพราะไม่ว่าจะแก้กันเลยเถิดไปถึงไหนก็ตามแต่การแก้ไขลักษณะนี้คุณนันทเดชฟันธงว่าผิดรัฐธรรมนูญแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเชื่อว่าการหลงในอำนาจว่าไม่มีใครกล้าคัดค้านนำไปสู่แรงจูงใจให้รัฐบาลกล้าทำลายหลักการลงหลายๆเรื่องโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ที่จะตกอยู่กับประชาชนอันนี้น่าเป็นห่วงยิ่งกว่า
ค่ะ